ติดโผรายชื่อระดับโลกอีกแล้วนะคะสำหรับประเทศไทย ตอนนี้นะคะเรามีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลกขึ้นติดชาร์ตนะคะ1ใน 10 กันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเรามาดูอันดับนะคะ รายงานจาก Hurun Global Rich List นะคะ ที่ออกมาเปิดเผยว่าประเทศใดค่ะมีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลก และไม่น่าเชื่อนะคะ ประเทศไทยเราติดอันดับด้วยจ้า ในคำว่ามหาเศรษฐีนะคะ ตรงนี้นะคะเขาวัดกันที่ว่ามีทรัพย์สินนะคะ มากเกินกว่า 1,000 ล้านเหรียญ US นะคะ หรือประมาณ 32,800 ล้านบาทค่ะ และประเทศไทยนะคะเราก็มีบุคคลนะคะที่มีระดับรายได้ แล้วก็ระดับทรัพย์สินนะคะ เกินเลเวลดังกล่าวนะคะ มากถึง 52 คนค่ะทำให้เรานะคะสามารถติดอันดับโลกได้เลยนะคะ ว่าเรามีปริมาณเศรษฐีนะคะ มากระดับโลกค่ะ มาดูกันค่ะว่าประเทศอะไรบ้างที่ติดอันดับดังกล่าวนะคะ ประเทศแรกค่ะนั่นคือประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนนะคะติดอันดับแรกนะคะมีมากถึง 1,058 ท่านค่ะ อันดับ2นะคะคือสหรัฐนะคะมีมากถึง 696 ท่านค่ะ แล้วก็อันดับ3นะคะคืออินเดีย 177 ท่านค่ะ ตามมาด้วยเยอรมนี สหราชอาณาจักร สวิตเซอร์แลนด์ รัสเซีย ฝรั่งเศส บราซิล และสุดท้ายค่ะ ประเทศไทยนั่นเองนะคะ เรามีมหาเศรษฐีนะคะ 52 ท่านนะคะ ที่มีระดับเศรษฐีนะคะ ตรงนี้นะคะ มีระดับทรัพย์สินนะคะ เกินกว่า 32,800 ล้านบาทนั่นเองค่ะ